เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ ซิตี้ยืนยันชัดเจนว่าหลังหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนปี 2027 เขาจะขอพักจากวงการฟุตบอลทันที แต่ตอนนี้จะยังไม่ทิ้งทีมก่อนกำหนดอย่างแน่นอน พร้อมตั้งเป้าพาเรือใบสีฟ้ากลับคืนความยิ่งใหญ่อีกครั้งในช่วงเวลาที่เหลือ กวาร์ดิโอล่าในวัย 54 ปีเผยว่า แม้ยังไม่ตัดสินใจว่าจะกลับมาคุมทีมอีกหรือไม่ แต่ยืนยันว่าต้องการหยุดพักเพื่อชาร์จพลัง หลังทำงานในระดับสูงต่อเนื่องมานานกว่า 15 ปี ทั้งกับบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก และแมนซิตี้ แม้ฤดูกาลนี้จะไม่สำเร็จตามเป้า แต่เป๊ปมองว่าเป็นปีแห่งการเรียนรู้ที่จะช่วยให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต โดยย้ำว่าจะไม่มองแค่ผลลัพธ์ แต่เน้นการวางรากฐานเพื่อความยั่งยืน นับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมแมนซิตี้ในปี 2016 เป๊ปพาทีมคว้าแชมป์ถึง 14 รายการ รวมถึงพรีเมียร์ลีกอีก 6 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 1 สมัย พร้อมสร้างระบบที่กลายเป็นต้นแบบของโลกฟุตบอล การประกาศล่วงหน้าถึงแผนพักงานในปี 2027 คือสัญญาณว่าเขาต้องการควบคุมเส้นทางอาชีพด้วยตัวเองอย่างมีสไตล์ โดยไม่ปล่อยให้แรงกดดันมากำหนดอนาคต และในช่วงเวลาอีก 2 ปีครึ่ง เป๊ปยังมีโอกาสสร้างผลงานเพื่อส่งต่อทีมให้เดินหน้าต่ออย่างมั่นคง